เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางเด้อ บัดนี้สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชัย ตัวแรกจริงๆ ครับ ตัวแรกจริงๆ สาธุ สาธุครับ เป็นเลข 1 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 1 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ นี่ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ได้เดินทางเนาะครับเนาะ เข้ามาที่วัดป่าเทพนิมิตรครับ แต่ที่มามื้อนี้ครับ มาหาปู่ท้าวเวสสุวรรณครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ มันก็ฉ่ำใจนะครับ เลขก็ออกแต่โตเก่าๆ ครับท่านผู้ชมครับ หรือว่ารัฐบาลล็อกเลขบ่ งวดตอนนั้นก็ออก 563 งวดนี้ก็ออก 36 ครับ สลับกันแค่บนและล่างเท่านั้น จักสิว่าแนวใดเนาะครับเนาะ เอาละครับ ในเมื่อลมหายใจยังอยู่ครับ ก็ต้องสู้ต่อไปแหละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็มีหน้าที่หาแนวทางต่อไปครับ เพื่อที่เอาไปฝากไปต้อนท่านผู้ชม ให้นำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ ป๊าด รถอีหยังมาแล่นหน้าวัดนี่ คือมาคันใหญ่เลย ปูน ป๊าด เสียงดังสนั่นหวั่นไหวว่าแต่ฟ้าผ่า เอาละครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบอกกล่าวนะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่นะครับ ที่ประทับนั่งอยู่ด้านหน้าวัดป่าเทพนิมิตร งวดนี้ลูกขอเป็นสามโตแล้วก็สองโตตรงๆ เด้อ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางให้ผู้ข้า เมื่อได้บอกกล่าวเนาะครับเนาะ ก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ แนวทาง งวดประจำวันที่ 16 ครับ เดือนเมษา ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ก็ขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทางเด้อ บัดนี้สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นี่ครับเนาะ ผมก็ได้มาจอดรถอยู่บริเวณหน้าวัดครับ อันนี้ก็บ่ออกจักเทื่อ 6115 เนาะครับเนาะ ก็ว่างเว้นมาโดนครับ งวดหน้าก็ให้มันมาเด้อลูกพ่อเอ้ย ตอนนี้ก็อย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อ แฮงมีรถคันเดียวเก่าๆ ห่างๆ ครับ เสียงดังขุกขากขุกขากอยู่ เดี๋ยวคันแม่นถึงรางวัลงวดนี้ รางวัลที่ 1 สิออกคันใหม่โกโก้นะครับเนาะ ขับไปหาแนวทาง 6115 ทะเบียนรถงวดนี้ไม่แน่ครับ ฝันดี ฝันว่าได้ขับรถเหาะกลางอากาศ บ่แน่เนาะครับเนาะ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ อ้าวครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงนะครับ พุ้น ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นถ่าอยู่พุ้นครับ ถือกระบองบักใหญ่หนึ่งพุ้น มีพระแหล่ให้ฟังพร้อมครับ บ่แม่นหมอลำเนาะครับเนาะ ไม่ใช่หมอลำครับ ไม่ใช่หมอลำ เป็นพระเทศน์แหล่ภาษาอีสานครับ อย่าเข้าใจผิดเด้อท่านผู้ชมครับ มากันนำทางไปละครับ เอ้า จั่งใด๋ก็ให้โชคให้หมานเด้อ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ตะเว็นกำลังตกดินครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด บรรยากาศดีนะครับเนาะ แดงจึ่งขึ่งอยู่ครับ พุ้น เข้ามากะบ่เสียเที่ยวแล้วครับ ได้ฟังพระเทศน์แหล่นะครับเนาะ ฟังกะม่วนจับใจนะครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ พุ้น ท้าวเวสครับท่านผู้ชมครับ ยืนตระหง่านพุ้น ทั้งสีแดง สีเขียวนะครับเนาะ ก็ได้มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งอยู่ด้านหลังครับ สูงตระหง่าน น่าเคารพศรัทธาเนาะครับเนาะ มามื้อนี้คุ้มครับ แสดงว่าต้องมีโชคแล้วมื้อนี้ จั่งใดก็มันหมานเด้อ ปู่ท้าวเวสวันนี้ อย่าให้พลาด อย่าให้เคลื่อนเด้อปู่เด้อ
บ่มีแปรปิ่นไป ดินบ่หลุด
ครับ นี่คือวัดป่าเทพนิมิตรเนาะครับเนาะ วัดป่าเทพนิมิตร ท่านผู้ชมก็สงสัยอยู่แถวใดเนาะวัดป่าครับ นี่นะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ เส้นมาทางอำเภอยางชุมน้อยครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เคยมาขอให้ท่านผู้ชมก็เข้าหลายงวดเนาะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เคยให้ตัวเดียวเน้นๆครับ ช่วง 51 ความเชื่อก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด ปู่ครับ คือถือกระบองใหญ่แท้ เอาคักๆเด้อปู่เด้อ มื้อนี้เอาคักๆ ขอตรงๆเด้อปู่ จั่งใดจั่งใดกะ เอากระบองอันฟาดไปกองสลากเด้อปู่เด้อ ฟาดไปกองสลากให้เลขมันมาตกอยู่ในไหปู่เด้อปู่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความเชื่อแต่ละคนเนาะครับเนาะ
จากไปทำ
นี่ครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดป่าเทพนิมิตรศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ ฉายาว่า พระพุทธเจ้าใหญ่เทพนิมิต สาธุเด้อสาธุ พระพุทธเจ้าใหญ่เทพนิมิตมื้อนี้ก็จงเปิดโชคเปิดลาภเด้อ ให้ท้าวเวสทั้งสองตนเนี่ยล่ะ ให้เพิ่นเคาะโชคเคาะลาภหยิบโชคหยิบลาภให้มันหมาน เอาครับท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภนะครับเนาะผมก็สิได้ตีฆ้องนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนครับ ใส่ละบาดนี่เอาละนี่แหละครับ ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยก่อนครับท่านผู้ชมครับ สามเถื่อนะครับเนาะ อย่าตกใจเด้อท้าวเวส ลูกตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัย ครับครั้งที่สองนะครับเนาะ ต่อไปเป็นครั้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนละมื้อนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ คันได้ลั่นฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยแล้วก็ บ่ต้องห่วงแล้วครับงวดนี้ครับ ขอตรงๆนะเนี่ยพ่อเด้องวดนี้ ผู้ข้าสิได้นำไปฝากไปต้อนท่านผู้ชม ถ้าหากว่างวดนี้เข้าตรงๆเนี่ยพ่อเอ้ย ผู้ข้ากับ FC ก็สิได้นำสิ่งของ เอามาถวายกับย่าพ่อ ถ้าหากว่าอยากได้อิหยัง คันยังบ่พอใจก็ให้มาเข้าฝันเด้อย่าพ่อ พุ้นละกระบองของท้าวเวสนะครับเนาะ กระบองใหญ่ๆนี่ฟาดพุ้นละ ฟาดไปกองสลากกินแบ่งรัฐบาลพุ้นละ ให้เลขตกเข้ามาอยู่ในไหปู่เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ นะครับท่านผู้ชมครับ ปกติผมก็สิขออยู่ท้าวเวสสีแดงครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้ก็คิดว่าปู่คือสิบ่พลาดนะครับ ผมเบิ่งสีหน้าปู่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด ปู่ ตาแดงก่ำ
จะต้องไปคือกันให้ต่อคิว มีไผสิห้ามยา ผู้อยู่ค้ำฟ้าบ่มีบ่โลกโทใหญ่
นี่นะครับเนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ
ยาก
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิขอโชคขอลาภจากปู่นะครับเนาะ ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปกราบหลวงตาขึมนะครับเนาะ หลวงตาขึม วรธัมโมครับ เป็นพระอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานครับ เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา ที่ได้ยินเสียงลำเสียงร้องนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นหมอลำครับ
กุศลกรรม
เป็นพระที่แหล่นะครับเนาะ ภาษาอีสานว่าแหล่ แหล่ครับ
เก้าไตทำแต่ดี
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือหลวงตาขึมครับเนาะ
สวรรค์
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ยกมือสาธุนะครับเด้อ เป็นพระสายป่า เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานครับ ซึ่งชาวบ้านก็ได้เคารพศรัทธาเนาะ แต่ตอนนี้หลวงตาก็
ได้เอื้อนโอ
ได้มรณภาพแล้วครับท่านผู้ชมครับ เหลือแต่สังขารของหลวงตานะครับเนาะ อยู่ที่วัดผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ สาธุเด้อ สาธุหลวงตาขึม มื้อนี้ผู้ข้าก็ได้เป็นตัวแทน FC ช่องชินบาร์เบอร์ มาขอโชคขอลาภกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ ก็ขอให้หลวงตา จงช่วยเสริมบารมี ให้ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองตน หยิบโชคหยิบลาภ เลขจากกองสลาก ให้เข้าตรงๆ ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว พร้อมทั้งรางวัลที่ 1 สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อได้บอกกล่าวหลวงตาเนาะ
ผู้มาร่วมทำบุญ
ซึ่งผมมีความศรัทธากับหลวงตาครับ ความศรัทธานี่แหละครับ ที่จะทำให้เรามีโชคมีลาภ บารมีต้องเกิดครับ ท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ตามมาด้วยกัน หน้าที่สำคัญละครับบัดนี้
ใจจิตอานิสงส์บุญดีนั้นมากมีสิริดำ โปรดจงนำใจน้อมในธรรมที่เอื้อนแอว อจิรังวัตยังกาโย คือหลังอาตมาเทศนาว่าแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับ
ให้ต้องทวน
เริ่มพิธีนะครับเนาะ เริ่มพิธี ตั้งนะโมสามจบครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณครับ อิติปิโสภควา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโต
แสงสีฟ้าทำร้ายผิวลึกกว่าที่คิดดูแลผิวด้วยกันแดดที่มี antioxidant ประสิทธิภาพสูงสุด Eucerin
อิติปิโสภควา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโต
ชายคนนั้นเพียงแค่ลากเส้นวาดคาถา
อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ก็ทำให้ยาที่แพร่ล้นผู้คนกินออกมา ฉันเป็นคนสร้างไว้เอง ไม่เกี่ยวกับผู้หญิง
ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา
ที่แท้ชายคนนั้นเป็นพระราชาเมืองหลวงคนสูง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ยักขพันตาภัททภูริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ชายคนนั้นและองครักษ์ หนึ่ง ผู้หญิงและที่กำลังผลิตน้ำจากการผลิต จึงยอมสละตัวเองตกสู่วัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด
สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ
กลายเป็นคนธรรมดาพวกอันธพาลหาเรื่องและทำร้ายร่างกาย
ซึ่งงวดนี้นะครับเนาะ ผมมีความเชื่อมั่น
ที่แท้ พวกอันธพาลต้องการแย่งชิงภรรยา
ว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ
และทรัพย์สินของเขาจึงส่งลูกน้องมา
เพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับ
ทำร้ายเขาจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ไม่รู้ว่าการถูกทำร้ายครั้งนั้น
จะเป็นตัวไหนนั้นครับ
กลับทำให้วิญญาณของเขาได้เดินทางไปยังวิหารสวรรค์
สิพาท่านผู้ชมครับเข้ามาขอกับปู่ด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อชายผู้นั้นคิดว่าที่นี่คือยมโลก ก็มีหญิงสาวสวยสี่คนปรากฏถึง
เดี๋ยวผมสิ
กับสาวสวยทั้งสี่คน
ขออนุญาตปู่
แต่แล้วในวินาทีต่อมาสาวสวยทั้งสี่คนก็เปลี่ยนเป็นหุ่น
ท้าวเวสเปิดไหปู่เด้อบาดนี้ปู่สาธุสาธุ
และส่งพลังวิเศษเข้าไปในตัวพวกเขา โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าได้เลย
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
อ่ะ ไอ้คนเลวฉัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อกี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำ หรือว่า ฉันคือการกลับชาติมาเกิดของพระราชาองค์ก่อนอย่างที่พวกเขาว่ากันจริงๆคือไม่ใช่ฉันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชยเตเปมังอุปลังวะยะโถทะเกจะปุเพวะ
คุณเสียเลือดมากไป เป็นผู้หญิงสวยสองคนพาคุณมา ผู้หญิงสวยสองคน
สนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชยเตเปมังอุปลังวะยะโถทะเกจะสาธุสาธุ
อ๋อแล้วตอนนี้พวกเธอกลับไปไหนแล้วล่ะ ฉันต้องขอบคุณพวกเธอให้ดีๆ ดูเหมือนว่าพวกเธอจะมีธุระด่วนนะเลยไปก่อนแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ
เฮ้คุณจะไปไหนเนี่ย
ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
พวกคุณชนฉันของพวกเราไม่ได้ขยับเลย
ครับหน้าที่สำคัญนะครับเนาะ
ฉันไม่สนก็พวกคุณชนฉัน เหมือนกับใครตียายฉันเนี่ย
งวดประจำวันที่ 16 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568นะปู่เด้อ
ฉันอายุ80 กว่าแล้วนะ นี่มันจะเอาชีวิตฉันแล้วจะเอาชีวิตดิฉันแล้วพวกเขาอยากให้ฉันตายหรือไง
ถ้าหากว่าปู่
พวกคุณยอมฟันคนแก่แบบนี้มันไม่ถูกต้องเลย
สิให้ตัวใดปู่
ชนคนอื่นแล้วยังไม่ยอมจ่ายค่าเสียหาย
ก็ขอให้ปู่
ยังจะลงมือทำร้ายอีกมีคนแบบพวกคุณมากมายที่ชอบรังแกคนอื่นก็คือ
ทั้งสองตนปู่ จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากเด้อปู่เด้อ
คุณปู่ยังรออยู่ที่โรงพยาบาล อย่าให้เลยเวลาอีกแล้ว คุณป้าถึงแม้ว่าจะเป็นพวกเราที่ชนคุณ
เอากระบองฟาดกองสลากปู่
คุณบอกว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่ พวกเราจ่ายให้คุณได้ไหมคะ
ให้เลขจากกองสลาก
500,000 วาก่อน ห้ามลดแม้แต่สตางค์เดียว
ให้มาตกอยู่ในไหปู่
500,000 คุณจะไปปล้นเขาหรือไง
ทั้ง3 ตัวและก็ 2ตัว
คุณยายแก่ขนาดนี้แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมา
พร้อมทั้งรางวัลที่1เด้อปู่เด้อ
500,000 อาจจะไม่พอด้วยซ้ำใช่ไหม
ถ้าหากว่างวดนี้ปู่สิให้ตัวใด
คุณป้าตอนนี้กิน เงินสดไม่มากขนาดนั้นจริงๆ
ก็ขอให้ปู่
อย่างนี้บัตรของดิฉันมีเงินอยู่100,000
จงหยิบโชคหยิบลาภ
บาท คุณรับไปก่อนนะคะเดี๋ยวฉันทำงานเสร็จแล้วค่อยให้คุณได้ไหมคะ
เป็นเลขจากไหปู่
ไม่รับบัตรไม่ได้เงินก็ไม่ได้ตังค์
ใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้
คนเยอะแยะขนาดนี้มองอยู่หมด
อ
คุณสองคนนี่นะ
สาธุสาธุ
แต่งตัวโสหรือ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับ
ยังขับรถดีๆแบบนี้อีก นี่จะไม่ใช่ว่าจะหนีไม่ใช่ไหม พวกเขารับฉันไว้มีพระคุณต่อชีวิตฉัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ก็เลยลองดูว่าเงินก้อนนี้ของฉันใช้ได้ดีไหม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ฮัลโหลป้า
มาลุ้นกันนะครับเนาะตัวแรกครับตัวแรก
เมื่อกี้ฉันเห็นหมดแล้วนะ ฉันเห็นอยู่ว่าเธอจะมาหาเรื่อง
ว่าปู่ผู้ชายตัวใดนะครับเนาะ
อย่าไปรังแกเด็กผู้หญิงเขาเลย คุณหนูฟังนะ
เอาละปู่มาเนี่ย
ไม่ใช่คนที่พวกเราก็เลยให้เขาเหรอ
เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวเด้อปู่เด้อ
ที่ถูกต้องแล้ว แต่เขาทำได้ยังไงเร็วขนาดนี้ไอ้บ้านนอกข้างหลังนรก
จำวันที่ดีๆปู่คือวันที่ 16 เด้อปู่เด้อ
นี่คือ เอาแต่เขายังไม่คุ้มค่าสตางค์เลย คุณไม่กลัวเราจะปกป้องคุณเหรอ
เดือนเมษายนปีพุทธศักราช
แย่งความสุขของคุณไว้ขนาดนี้แล้ว หาเงินก็ไม่กล้าตัดสินฉันหรอกไม่กล้าตัดสินหรอก
2568ปู่ ซึ่งได้มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานเด้อปู่เด้อ เอาละปู่พร้อมแล้วก็หยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ ปู่ท้าวเวสเนาะเพิ่นกะ หยิบโชคหยิบลาภให้นะครับท่านผู้ชมครับตัวแรกจริงๆครับตัวแรกจริงๆสาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับตัวแรกนะครับเนาะ
แม่ผ่าคลอดรอคอยที่จะดูแลลูกด้วยชีวิตเมื่อเด็กผ่าคลอดสมองไวดูแลกันด้วยอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน
ว่าปู่ท้าวเวสแห่งวัดป่าเทพนิมิตครับเพื่อจะให้ตัวใดครับตัวแรกครับ
และบีแลคทิสเสริมภูมิคุ้มกันเอส
เป็นเลขหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่ง ชัดเจนนะครับเนาะชัดเจน สาธุสาธุครับ ท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมมาเมื่อนี้ครับมีความมั่นใจจริงๆครับ มีความมั่นใจจริงๆว่าปู่ ท้าวเวสนะครับเนาะ แห่งวัดป่าเทพนิมิตครับ เพิ่นต้องให้ตรงๆแน่นอนครับ เอาละครับโตสุดท้ายครับ เอาดีๆเด้อปู่เด้องวดนี้อย่าให้อายผู้อายคนเด้อปู่เด้อ และก็อย่าให้ซับหน้าซับหลังปู่ ถ้าหากว่างวดนี้เข้าตรงๆปู่เอ้ย บ่ว่าสิเป็นชุดไหว้ สิ่งต่างๆบ่ว่าสิเป็นดอกกุหลาบถ้าหากว่าปู่ต้องการอีหยัง มากมายหลายกว่านี้ก็ให้มาเข้าฝันลูกเข้าฝันหลานเด้อปู่เด้อตัวสุดท้ายแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ มาลุ้นกันครับตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะ เอาละครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ตัวสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะว่าปู่ท้าวเวส ให้ยังครับ เอาละครับตัวสุดท้ายเป็นเลข5ครับท่านผู้ชมครับป๊าดมันคือสิบ่ตรงกับเลขทะเบียนรถแต่ละบาทนี่ ก่อนสิเขามาหาปู่ผมก็ได้ทายเลขทะเบียนรถนะครับเนาะ615ปะ เอาละครับ เกิดความอัศจรรย์แล้วครับหรือว่าปู่เพิ่นสิให้15ครับ เอาละครับสาธุสาธุขอให้เป็นจริงเด้อปู่เด้อ ขอให้เป็นจริงอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนเด้อปู่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมทาย ทะเบียนรถนะครับเนาะ รถผมก็เป็นรถเก่า ผมขอ รางวัลที่ 1 ปู่ เพื่อสิได้ซื้อรถป้ายแดงเงินสดนะครับเนาะ ปู่ก็ให้แล้วตรงทะเบียนรถพอดีครับ ก็คือ 15 ครับ สาธุ สาธุ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัวครับ หรือว่าเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เอาละปู่บาดนี้ ขออีหลีเด้อปู่เด้อ ขออีหลีเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ปู่ ทั้งหมดมีหกตัวเด้อปู่ ทั้งหน้าบ่เอาปู่ เอาเป็นเลขท้ายเด้อปู่เด้อ บัดนี้ปู่ ถ้าหากว่าปู่สิเมตตาลูกหลาน อยากให้ลูกหลานมีเงินมีทอง พอสิได้นำเงินซื้อชุดไหว้มาถวายปู่ ก็ขอให้ปู่จงตอบแทนด้วยโชคลาภเด้อปู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันตัวแรกนะครับเนาะ สำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัว เอาละปู่ ขอให้ปู่จงเอากระบองนะปู่ไปฟาดเลขจากกองสลากนะปู่ ให้เจ้าหน้าที่หมุนติ้วๆ เลขจากกองสลาก ให้มาตกอยู่ในไหปู่ทั้งสามตัวนะปู่เด้อ สาธุ สาธุ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกจริงๆ ปู่ท้าวเวสนะครับเนาะ เมตตาประทานโชคประทานลาภให้ครับ เป็นเลข 8 ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 8 อันนี้ก็แนวทางของปู่ท้าวเวสนะครับเนาะ แห่งวัดป่าเทพนิมิตร ก็ซึ่งเคยให้เขามากันหลายงวดทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อ่ะ ต่อไปเป็นตัวที่สองละปู่บาดนี้ บ่ว่าสิปู่องค์แดงๆ เนาะ หรือว่าจะเป็นปู่องค์สีเขียวๆ พุ้นละ มาร่วมพลังกันเด้อปู่เด้อ สองปู่มาร่วมพลังกัน ตัวที่สองแล้วก็จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่สองนะครับเนาะ มาลุ้นกันครับว่าปู่ท้าวเวสสิประทานโชคประทานลาภตัวใดครับ เอามาแล้วครับ ตัวที่สองเป็นเลข 5 ครับ 85 85 เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เป็นเลขสวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้บ่แน่เนาะครับเนาะ ผมคิดว่าปู่เพิ่นพิจารณาให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ ว่าจะเป็น 85 อะไร เอาละปู่ ไปส่องเลขเด้อปู่เด้อ พุ้นละเลขอยู่กองสลากของปู่ คันปู่ได้เห็นแล้วก็จงหยิบโชคหยิบลาภ หยิบตัวเลขตัวสุดท้าย ใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ข้อสำคัญปู่ให้เรียงกันสักลากเด้อปู่เด้อ อย่าให้สับหน้าสับหลังปู่ อย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียวปู่ เพราะว่าเคลื่อนแต้มเดียวก็คือบ่เข้าเด้อปู่เด้อ เพราะว่าลูกหลานก็ทุนหน่อยปู่ ให้เข้าตรงๆ ไปเลยเด้อปู่เด้อ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ มาแล้วตัวสุดท้ายครับ ก็โดยมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานในการขอโชคขอลาภในครั้งนี้นะครับเนาะ เอาละครับ ปู่ท้าวเวสองค์สีเขียวและก็สีแดงครับ เพิ่นก็ได้ร่วมพลังกันครับ ให้สามตัวสุดท้ายเลยครับ เป็นเลขอะไรครับนี่ เป็น อุ้ย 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 แป๊บหนึ่ง ตกไปแล้วครับ ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว หลุดมือไปแล้ว หลุดมือไปแล้ว ป๊าด หลุดมือไปแล้ว เป็นเลขอะไรครับ เป็นเลข 6 เป็นเลขเรียงเลยครับท่านผู้ชมครับ 856 นะครับเนาะ 856 ถ้าหันหัวขึ้นก็จะเป็น 859 เอาละครับท่านผู้ชมครับ มีปัญหานะครับบาดนี้ ปู่จะให้เป็นปริศนาหรือไม่ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเอาก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ตรงๆ ก็คือ 856 จะเป็น 859 ก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมแล้วครับ สรุปแล้วปู่ให้ทั้งสองตัว และก็สามตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ปังๆ เฮงๆ จ๊ะๆ เด้อปู่เด้อ งวดนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ งวดนี้เนาะครับเนาะ ผมกะมีความมั่นใจครับ ว่าปู่ท้าวเวสทั้งสองตนเนาะครับเนาะ ตนสีแดงและตนสีเขียว โดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ตรงกลางเป็นสักขีพยานครับ ก่อนผมจะเข้ามาก็ได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่หน้าวัดนะครับเนาะ ให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภนะครับ ปรากฏว่าครับ เลขสองตัวครับ ปู่ท้าวเวสนะครับเนาะ เพิ่นให้ก็คือ 51 ครับ 15 นะครับเนาะ เป็น 15 ซึ่งผมก็ได้ทายทะเบียนรถไว้ครับ ว่าขอให้ขอได้ตรงกับทะเบียนรถเด้อ เพราะว่าผู้ข้าก็อยากได้รถใหม่ป้ายแดง รถคันนี้มันเก่าแล้ว พอได้ไปหาแนวทางครับ ไม่ผิดหวังจริงๆ ครับ ปู่ให้แล้วก็คือ 15 ตรงกับทะเบียนรถนะครับเนาะ แต่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ก็ไม่อาจคาดเดาได้ครับ แต่ว่าปู่ให้แล้ว เป็นแนวทางนะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัวครับ ปู่ไม่ลังเลไม่สงสัย ให้ไปเลยครับ 56 856 หรือว่า 859 นะครับเนาะ สรุป 856 หรือว่า 859 หรือว่า 15 อ่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ เป็นเพียงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ท้ายสุดสุดท้ายนี่นะครับเนาะ ผมก็ขออาศัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกะปู่ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองตนนะครับเนาะ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชม FC ที่รักทุกท่าน จงโชคดีและก็ให้สมหวัง ให้สมปรารถนา ให้ร่ำรวยถูกรางวัลที่ 1 นะครับเด้อ ให้เงินทองไหลมาเทมา โดยเฉพาะสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ มื้อนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio ครับ ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ โชคดีครับ สวัสดีครับ
กาตาแล้วเล็งเจ้าไว้ฝ่าวบ่อยู่ดน